สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยที่กำลังทำเคมีบำบัดหรือว่าให้ยาคีโมอยู่นะครับคีโมมีผลโดยตรงต่อไขกระดูกซึ่งทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดขาวหรือก็คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจึงทำให้ผู้ป่วยมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำกว่าปกติเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อจากคนใกล้ชิดที่มีอาการไม่สบายมีไข้ไอหรือว่าเป็นโรคที่สามารถแพร่กระจายทางลมหายใจมายังผู้ป่วยจึงขอให้ห่างกันไว้ก่อนถ้ามีใครที่ไม่สบายนะครับผู้ป่วยจะท้องเสียได้ง่ายแล้วก็จะท้องเสียรุนแรงกว่าปกติ ขอให้ระวังเรื่องอาหารนะครับจำเป็นที่จะต้องเป็นอาหารที่ปรุงสุกอย่ากินผักสดอย่ากินผลไม้ที่กินทั้งเปลือกนะครับรวมไปถึงงดของหมักของดองของสุกๆดิบๆนะครับผู้ป่วยอาจจะมีอาการความอยากอาหารลดลงคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกสลับกับท้องเสียหรือแม้แต่มีแผลในปากมีแผลร้อนในจำเป็นที่จะต้องปรับมื้ออาหารมาเป็นให้กินน้อยแต่ว่าบ่อยมื้อนะครับอาจจะเพิ่มสีสันหรือว่าเพิ่มรสชาติเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารนะครับจำเป็นที่จะต้องเสริมโปรตีนไม่ว่าจะเป็นจากเนื้อไก่เนื้อปลาหรือแม้แต่โปรตีนชงเพราะว่าโปรตีนจะช่วยกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกครับ ถ้าผู้ป่วยกินได้น้อยหรือว่ากินไม่ได้ขอให้ชงอาหารทางการแพทย์เช่นเอนชัวกูเซน่านะครับเสริมเข้าไปแล้วก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งหมอนะครับถ้าผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียนอนทั้งวันหรือว่าเริ่มที่จะสับสนขอให้ไปหาหมอก่อนวันนัดนะครับถ้าผู้ป่วยมีอาการต้นขาอ่อนแรงขอให้ระมัดระวังเวลาที่จะลุกจะก้าวเดินจะขึ้นลงบันไดเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มนะครับ ถ้าผู้ป่วยมีอาการมือเท้าชาขอให้ระมัดระวังเวลาหยิบจับของมีคมของร้อนอาจจะใส่ถุงเท้าเวลาอยู่ในบ้านเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ป่วยเดินชนแล้วทำให้เกิดแผลที่ปลายนิ้วเท้าได้นะครับสำหรับกรณีที่ร้อนในมีแผลในปากก็ขอให้บ้วนน้ำเกลือหรือว่าใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดบริเวณกระพุ้งแก้มริมฝีปากและลิ้นทำความสะอาดให้ผู้ป่วยหลังจากกินอาหารแล้วก็ก่อนนอนนะครับหากผู้ป่วยมีอาการต่อไปนี้จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลทันทีนะครับคือมีไข้สูงอย่างต่อเนื่อง ท้องเสียรุนแรงโดยที่จะมีไข้หรือไม่มีไข้ก็ตามนะครับก็คือการถ่ายเหลว หลายๆครั้งในแต่ละวันผู้ป่วยที่มีอาการเพลียร่วมกันกับความอยากอาหารลดลงหรือว่ากินอาหารไม่ได้ เพลียมากนอนตลอดทั้งวันมีอาการซึมหรือว่าสับสนอาจจะเกิดจากเกลือแร่ต่ำให้รีบกลับไปหาหมอนะครับหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับเดี๋ยวถามเมียให้สวัสดีครับ